ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับป้ายโครงการเป็นป้ายที่ใหญ่ที่สุดในเมืองวังเวียงณเวลานี้นะครับ น่าภูมิใจมากนะครับ EVBOX นะครับ The First Cloud Mining in Laos เนี่ยตอนนี้เป็นป้ายที่ทำสถิตินะครับใหญ่สุด ป้ายโฆษณาใหญ่สุดในเมืองวังเวียงเลยนะครับ ขนาดคือ3 คูณ 15 เมตรนะครับผม คนผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่นะของโครงการเราและนี่คือบริเวณรอบๆโครงการบริเวณยามเย็นอย่างนี้นะครับผม บริเวณนั้นก็จะเป็นป้ายโปรโมทไว้เกี่ยวกับ การจะทำโซลาร์ฟาร์มนะครับผม1 เมกะวัตต์นะครับผม